สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมีเมนูสามเมนูครับมาฝากเพื่อนๆเอ่อจะเป็นเมนูเป็นกับข้าว สามอย่าง มี แกงป่า แกงป่าหมู แล้วก็ ต้มยำรวมมิตร แล้วก็ผัดกระเพราหมูเป็นกับข้าวสามอย่างนะครับ เราจะทำไปทีละอย่าง เริ่มจากเอาอะไรดีก่อนเอา เอาแกงป่าก่อนแล้วกัน ใส่น้ำมันนิดหน่อยครับเพื่อคั่วพริกแกง อะไรครับ <laughs> ทั้งหมดเราจะทำถุงละหนึ่งร้อยบาท ใส่พริกแกงประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ คั่วพริกแกงให้หอมก่อนนะครับ สักประมาณ หนึ่งนาที ใส่น้ำมันนิดนึง เครื่องแกงป่าของเราก็จะมีถั่วฝักยาวมะเขือ กระชายพริกชี้ฟ้าแดงเขียว อะไรอีกอะ ข้าวโพดอ่อน ใบมะกรูด แล้วแต่จะใส่เลยครับ แกงป่าเป็นหมูชิ้นนะครับผมใส่ประมาณหนึ่งร้อยกรัม หลังจากผัดพริกแกงประมาณหนึ่งนาทีแล้วก็ใส่หมูลงไปได้เลย ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ เสร็จแล้วก็ใส่ผักลงไปได้เลย เติมน้ำไปหนึ่งกระบวย ในระหว่างรอแกงป่าเราทำผัดกะเพรารอได้เลยครับ กว่ามะเขือจะเปื่อยก็ใช้เวลานานนิดนึง ไม่ต้องรอเสียเวลา เปิดไฟเบาๆไว้ อีกเตาหนึ่งเรามาผัดผัดกะเพราได้เลย ใส่น้ำมันนิดเดียวพอครับ ลูกค้าท่านนี้ให้ใส่ใส่ ถั่วฝักยาวด้วย ใส่หมูลงไปผัดได้เลย น้ำมันไม่ต้องใส่ก็ได้นะบางคนก็ไม่ชอบมัน ราคาหนึ่งร้อยบาทเราใช้หมูประมาณห้าสิบเอ่อห้าร้อยกรัมหรือประมาณครึ่งกิโล ขายหนึ่งร้อยบาท พอหมูเริ่มสุกแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวเลยครับ เราจะใช้เวลาในผัดในการผัดประมาณสัก ห้านาที หมูไม่เยอะมาก ชุดนี้สามถุงราคาถุงละหนึ่งร้อยบาทสามร้อยบาท ก็โอเคอยู่ โอเค ครับ ผัดให้สุกประมาณนี้ครับอย่าให้สุกมากแล้วก็เริ่มปรุงได้เลย อันดับแรกพริกขี้หนูครับ เผ็ดนิดนึง ประมาณสองช้อนโต๊ะ อันนี้เป็นผู้ใหญ่กิน เออันดับที่สอง ชูรสกับน้ำตาลอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ อันดับที่สาม ซอสหอยนางรมประมาณสัก หนึ่งช้อนโต๊ะ อันดับที่สี่ ใบกระเพราสักหนึ่งกำมือ และสุดท้าย ซีอิ๊วดำ สัก สองช้อนโต๊ะ คนดูแกงป่าด้วยนะครับ ถ้าน้ำแห้งไปก็ <coughs> เติมน้ำได้ เพิ่มความหอมนิดนึงพริกไทยบด ผัดทุกอย่างให้เข้ากันครับแป๊บเดียว เรียบร้อยผัดกะเพราหมูหนึ่งร้อยบาท นี่ครับ ผัดกะเพราหนึ่งร้อยบาทก็โอเคอยู่นะ เขาพักไว้ก่อน เอ่อมาปรุงแกงป่าต่อได้เลยครับ โอเคแกงป่าสุกพอดีครับ นี่ แกงป่าสุกพอดี เริ่มปรุงได้เลย อันดับแรกครับเอ่อกะปิประมาณปลายช้อน นิดเดียว ใส่แค่พอหอม นิดเดียว ถ้าน้ำน้อยก็เติมน้ำนิดนึง อย่าให้น้ำเยอะ น้ำปลาครับ ประมาณสองถึงสามช้อนโต๊ะแล้วก็ชิมเอา แล้วก็ชูรส แกงป่าจะมีแค่นี้นะ ใส่แค่น้ำปลากับชูรสแค่นั้นแล้วก็กะปิ น้ำปลาอย่าเพิ่งใส่เยอะนะบางทีพริกแกงบางเจ้ามันเค็มมากๆใส่แล้วก็ชิมมาดีกว่า โอเค พอดี ให้มะเขือสุกนิดนึง ข้าวคั่ว ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมันจะ ข้นเกินไป แล้วก็ใบกระเพราหนึ่งกำมือ ใส่ลงไปเลย อันนี้เป็นแกงป่าหมูชิ้น หนึ่งร้อยบาท เรียบร้อยดูก่อน นี่ แกงป่าหมูชิ้น เรียบร้อยครับ แล้วก็จะเหลือต้มยำอีกหนึ่งถุง โคตรคุ้มร้อยหนึ่ง อืมก็กินประมาณห้าหกคน คุ้ม นี่ แกงปลาหนึ่งถุงหนึ่งร้อยบาท โอเคนะ ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปครับก็ได้กำไรอยู่ ก็เหลืออีกหนึ่งอย่างต้มยำ เป็นต้มยำรวมมิตรครับ น้ำใสธรรมดา ราคาหนึ่งร้อยบาทหนึ่งถุง
ร้องเรียกตลกมันจะที่
เหรอใคร
ร้อย
<laughs> ใส่น้ำปลาลงไปเลย ประมาณสักสองกระบวย แล้วก็รอให้น้ำเดือดแล้วก็ใส่เครื่องต้มยำ พอน้ำเดือดก็ใส่เครื่องต้มยำลงไปได้เลยครับ ต้มยำรวมมิตรราคาหนึ่งร้อยบาท ก้อนต้มยำผมใส่หนึ่งก้อนไปเลย จากนั้นก็รอให้น้ำเดือดแป๊บนึง สำหรับตอนสายเราก็จะมีเมนูกะเพรากุ้งหมูกรอบไข่ดาวพิเศษ กระเพราทะเลไข่ดาวพิเศษ กระเพราหมึกไข่ดาวพิเศษอีกสามกล่อง ช่วงสายๆอันนี้เป็นเครื่องเอ่อรวมมิตรมีไก่ มีหมู มีหมึก แล้วก็กุ้งสี่อย่าง ปริมาณก็กะกะเอา ไม่ไม่เป๊ะทุกอย่างนะครับ แต่ต้นทุนจะพยายามไม่ให้เกินประมาณสักห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณต้นทุนก็ไม่เกินห้าสิบหกสิบบาท สุดๆเลยก็หกสิบบาทกำไรสักสี่สิบบาท ก็ถือว่าโอเคอยู่ หักค่าน้ำค่าไฟไปแล้วก็ ก็ยังเหลือเหลืออยู่เยอะอยู่ อ่ะโอเคเหลือแล้วครับก็ใส่ หมูกับไก่ลงไปได้เลย ไม่ต้องรอ ส่วนหมึกกับกุ้งรอไว้ที่หลัง รอให้เดือดนิดนึง ลูกค้าเจ้านี้เอาเปรี้ยวเผ็ดได้เพราะว่าผู้ใหญ่กินเราจัดเต็มได้เลยครับ ผ่านไปประมาณสักสี่ สี่ห้านาทีก็เริ่มปรุงได้เลย อันดับแรกเลยน้ำปลา สักสามช้อนโต๊ะ แล้วก็ชูรสสักนิดนึงปกติก็ไม่ค่อยใส่หรอกต้มยำ แล้วก็ อันนี้น้ำมะขามเปียกสักสามช้อนโต๊ะ เดี๋ยวค่อยมาเติมได้ทีหลังไม่เป็นไร หรือไม่ก็บีบมะนาวก็ได้ ชิมรสชาติได้เลย เออ เติมมะนาวเอา มะนาวที่บ้านมีเยอะ ลูกใหญ่ๆ กะให้หมูให้ไก่แล้วสุกแล้วก็โอเคครับ ใส่หมึกกับกุ้งไปได้เลย โอเคเรียบร้อย บีบมะนาวนิดนึง สองซี่ โอเคจบ นี่ต้มยำรวมมิตรเรียบร้อยครับ ตักได้เลย ใส่น่าจะใส่ได้สามถุง นี่ได้เยอะอยู่นะต้มยำรวมมิตรหนึ่งถุงหนึ่งร้อยบาทก็โอเคอยู่ไม่น้อยนะ มีเพราะว่ามีทั้งหมึกไก่หมู แล้วก็กุ้งด้วยสี่อย่าง โอเค เรียบร้อยครับกับข้าวสามอย่างอย่างละหนึ่งร้อยบาทสามร้อยบาท กำไรจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยบาท โอเคครับ อ่ะ โอเค บ๊ายบาย